รีวิวร้านโอมากาเสะเปิดใหม่ใจกลางอารีร้านชูชิคอเกะกับ สิบสี่ คอร์สในราคาโปรโมชั่นตอนนี้ สองพัน บวกๆเท่านั้นเชฟมีประสบการณ์มากกว่า
ที่นี่
สิบสอง ปี มาเริ่มต้นคอร์สแรกกันเลยค่ะเริ่มต้นด้วยโซเบยูสุจุนไซและมะเขือเทศ
ค่ะ ต่อด้วย
ซาซิมิโฮตาเตะ เชฟเสิร์ฟให้ สอง ตัวใหญ่ๆเลยค่ะคอร์สนี้บีบยูสุลงไปด้วยนะคะ
ค่ะ
คอร์สต่อไปเป็นชวามุชิหรือไข่ตุ๋นกุ้งหวานคาเวียร์และปูซูไวคุชิยากิเป็นหนวดปลาหมึกและเนื้อวากิวย่าง
ท็อปด้วย
โฮตาเตะอิโซเบะยากิ อาโอริอิกะชูชิหมึกหอม อามาเอบิเทมปุระ กุ้งหวานเทมปุระ แซลมอนเนื้อขาวจริงๆ คอร์สนี้จะเป็นอาจินะคะ แต่ว่าอาจิไม่เข้าเลยให้ทานวัตถุดิบพรีเมียมคอร์สนี้แทน
เชฟ
คิมเมไดปลากระพงแดงตาโตชาด้วยผิวยูซุต่อไปเป็นอากามิเป็นส่วนเนื้อแดงของมากุโร่ค่ะ
เพิ่มรส คอร์ส
ต่อด้วยมินิด้งคอร์สนี้คืออิ่มมาก
เป็น
ซาซิมิหั่นเต่า top ด้วยอิคุระ ซุปมิโซะก่อนเข้าของหวาน ทามาโกะคาสเตล่า ปิดท้ายด้วยเมนูของหวานเมนูนี้เชฟทำเองทุกขั้นตอนของหวานปิดท้ายที่อร่อยมากค่ะ
เป็น